สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพากินพาพี่น้องมากินตำทะเลเผ็ดๆจ้าทะเลมื้อนี้เฮาก็จะมีหมึกสายหนวดหมึกกระดองแล้วก็มีปูม้ามีกุ้งสดนะจ๊ะแบบเผ็ดๆนัวๆนะพี่น้องจ๋าผักเครื่องเคียงก็จะมียอดผักขาจ้ะอีแม่เพิ่นเพิ่งไปเด็ดมาให้ใหม่ๆเลยจ้ะ ยอดอวบงามคักอีแม่เพิ่นนำเสนอนะมาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันมื้อนี้ก็เมนูตำคือเก่าล่ะจ้ะเพราะว่า ของทะเลมันเหลือนะพี่น้องนะเดี๋ยวอีหล่าก็จะเดินทางมื้อนี้แหละแลงนี่แหละไปกรุงเทพนะ แล้วก็ วันที่3ก็จะขึ้นเครื่อง บินไป จังหวัดตรังจ้ะ ปูม้า อันนี้ล่ะดองไว้เด้อพี่น้องเด้อดองใส่น้ำปลาสดนะ ปูม้าสดมาก หวาน ผักคานี่มันเข้ากันกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย เหม็นๆมันๆนะจ๊ะเนาะ เข้ากันแฮง นัวแฮง หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง กินของทะเลพี่น้องมันต้องเฮ็ดรสจัดนะจ๊ะ คำว่ารสจัดนะที่นี้ไม่จำเป็นว่าต้องเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อหมายถึงเวลาเขาปรุงนะพี่น้อง นัว มันนัวหอมพี่น้อง นัวหมึกสาย เรื่องตำนี่ยกให้น้ำปลาร้าเทพธิดากับน้ำปลาร้าอิหล่าพากินเด้อพี่น้องเด้อ บอกเลย เข้มข้นหอมนัวนะปลาร้าเทพธิดาเนี่ยมันก็จะมี2สูตรนะพี่น้องนะถ้าตำผสมกันมันก็จะแซ่บเลยทั้งความเข้มข้นแล้วก็ความนัวนะแต่ว่าเทพธิดานี้จัดพิเศษนะพี่น้องนะคิดสูตรมาใหม่นะคะพี่น้องจ๋าเป็นแบรนด์ของอิหล่าพากินเด้อ จบในขวดเดียวปลาร้าอีล่าปรุงรสนะคะสูตรแซ่บนัวด้วยพี่น้องเด้อ1ขวดนี่60 บาทนะคะไม่รวมค่าจัดส่งโปรโมชั่นพิเศษ2ขวด129 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงิน3ขวด199 บาทจัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะผู้ใดที่ ยังไม่กล้าลองเปลี่ยนแปลงนะคะก็ มีน้ำปลาร้าเทพธิดาให้เหมือนเดิมนะคะแพ็คคู่ขาวเหลืองราคา100 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งด้วยพี่น้องเด้อนั่นแหละผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาหรือ ลังเลอยู่อยากจะสอบถามก่อนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงปรุงยังไงตำยังไงมันเค็มไหมนะคะสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้ออีหล่าสามารถตอบได้หมดทั้งสองแบรนด์เพราะว่าใช้จริงกินจริงทำเป็นประจำนะจ๊ะ ปูม้าตัวเป็นไง เนื้อหลาย ปูม้าถึกมันจะเนื้อแน่นนะพี่น้อง เนื้อแน่นกว่าถ้าปูม้าตัวเมียนี่มันจะออกแบบว่า บ่เละนะแต่ว่าแบบว่าฉ่ำเบาๆนะเพราะว่ามันเป็นตัวเมียเนาะในความรู้สึกอีหล่าพากินเนาะ ฉ่ำไข่มันนะ กัดที่ถือป่องมาแล้วก็ดูดจวบบาดเดียวเนื้อมันก็จะออก กินปูมันต้องดูดกล้ามมันนำ ดูดขา ว่าพิษ หมึกสาย เขาบอกว่ากินสตอ กินผักขาเนี่ย ฉี่เหม็น ตดเหม็น แม่นอีหลีพี่น้อง บอกว่าแต่ผักขาเนี่ย ก็ยังกินบ่สู้สตอเลยพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันแซ่บเนาะ เข้ามาน้องโบ เข้ามา เพื่ออยู่ขู่น้อง มาเร็ว เข้ามา ไปปิดประตูจ้ะ เทอร์โบน้องหมามากวน กุ้งเด้งมาก ทากัดปู จริงใจมาก เนื้อปู ลูกกระฉ่ำเกินเหตุ เผ็ด มีไข่มันพร้อมจ้ะ โพดโพ ไป ฟินแฮง กินบ่เบิดดอกพี่น้อง กุ้งสองตัว ปลาหมึกสาม เผ็ดอิ่มแซ่บแฮงนะพี่น้องนะ เอาฝากไว้ด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะกินส้มตำแล้วอร่อย ตำง่าย ตำขึ้นครกขึ้นเครื่องนะพี่น้อง จบในขวดเดียวนะคะ น้ำปลาร้าอิหล่าพากินนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ ตำเข้าไปพี่น้องจะได้กลิ่นความหอม ความแซ่บความนัวของมันทันทีเลย ปรุงง่ายจ้ะพี่น้องจ๋า ขนาดเท่านี้นะคะ ที่หล่าตำในถาดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใช้เพียงแค่ 2 ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะจ๊ะ น้ำบักนาวกะหนึ่งหน่วยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โปรโมชั่นพิเศษ 2 ขวดในราคา 129 บาท จัดส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงิน 3 ขวดในราคา 199 บาท จัดส่งฟรีท่านที่โอนเงินนะจ๊ะ มีปลายทางเด้อพี่น้องเด้อว่าปลายทางเนี่ยจะมีค่าจัดส่งนะจ๊ะ แล้วก็ใครที่สอบถามในเรื่องของกาแฟนะคะว่า กาแฟเนี่ยมีโปรนี้ไหม มีมาแล้วนะคะ เป็นกาแฟชุดกล่องนี้นะคะ ทั้งหมด 4 กล่องแถม 1 กล่องแถมแก้วสีขาวด้วยนะจ๊ะ 1 ใบเด้อพี่น้องเด้อ ในราคา 990 บาท จัดส่งฟรีปลายทางฟรีนะคะ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพและชอบดื่มกาแฟ ควบคุมน้ำหนัก ดูแลสุขภาพรูปร่างไปพร้อมๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งระบบการเผาผลาญ ทำให้เราอิ่มนานอิ่มไว แล้วก็ถูกใจพี่น้องหลายๆคนก็เรื่องของสุขภาพนะคะ ผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องความดัน เป็นเบาหวานนะคะ ก็สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะจ๊ะ ปวดคอเข่าปวดหัวไมเกรนนอนบ่ค่อยหลับตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นร่างกายอ่อนเพลียนะคะ ดื่มไปวันละ 1-2 ซองเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอาหารเช้านะจ๊ะ ผู้ใดสนใจนะคะ อยากจะแซ่บนัวด้วยปลาร้าของอิหล่าพากิน แล้วก็ดื่มกาแฟ B7 เพื่อสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกัน ก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอให้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า